สวัส ดีครับ เมื่อถึงบท หมดทุนเล่นก็เป็นเรื่อง ในอดีตเคยรุ่งเรืองประเทืองสุข ใครจะรู้ว่าจะมีวิถีทุกข์ มาคอยลากกระชากสุขให้หายไป ธรรมชาติราชสีห์ในราวป่า ทรงพลังทรงปัญญาและยิ่งใหญ่ สง่างามทุกก้าวย่างอย่างเกรียงไกร ประดุจดังเจ้าพงไพรในแผ่นดิน ยามถือบทจอมไพรก็ใหญ่ยิ่ง ทุกก้าวย่างทุกก้าววิ่งทวนถวิล สง่างามสุดขั้นคล้ามธรณิน สรรพสัตว์ระยะ สิ้นระย่อสิ้นทุกสิ้นภัย วันที่พุ่งรุ่งโรจน์ก็โชติช่วง จนลืมหลงถึงวันร่วงจะแบบไหน ในวันรุ่งสุดกระแสสุดแรไกล ไม่รู้เขารู้ใครไร้ประมาณ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป จะไม่หลงเหลือสิ่งใดเป็นแก่นสาร ก็คงเหลือเพียงวิญญาณจิตความคิดจิตวิญญาณ เมื่อร่วงพ้นเลยสงสารให้เข้าใจ ทุนรอนแห่งชีวิตคิดให้ตก จะสวรรค์หรือนรกมีอย่างไหน แล้ววันนี้ได้รับผลบนสายใด ให้เปิดใจรับทุกทางอย่างยินดี จะเจ้าป่าเจ้าทะเลเจ้าเวหา บทสุดท้ายเท่าชราหมดหน้าที่ เป็นเจ้าแก่เจ้ากรรมจำให้ดี ฐานสุดท้ายก็เป็นผีที่เท่ากัน ครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ ทุกชีวิต มีเวลาจำกัด อย่างมากไม่เกินร้อยปีก็ต้องละร่างจากโลกนี้ อย่าผัดบังประบังประกันพรุ่งให้ทำดีในขณะที่ ยังมีชีวิตอยู่ และขอฝาก อริยสัจสี่ ทุกข์ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัย สาเหตุทำให้เกิดทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์ มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นั่นก็คือว่าขอให้เราคำนึงถึงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ชีวิตก็จะถึงกับ ความสุขนั่นเอง สวัสดีจ้า